ลูกพาเที่ยวอีพี
คืนนอนที่นี่นะครับผม
สี่
แหม
น่าน อุตรดิตถ์
บรรยากาศตอนเช้าจังหวัดน่านนะครับผม อื้อหือทะเลหมอก
เดียวเหรอ
อากาศดีไหมจ๊ะ
เอายืนคู่กัน
เขา request มาห้ามถ่ายข้างหน้า เขาบอกหน้าเขาไม่ได้แต่ง ครับอ่ะ
อากาศเย็นสบาย
คืน คืนที่สาม
ถึงที่สามนะ
คืนที่
คืน
สาม
สามแล้ว
ที่สาม
หรือสี่
ณน่านณน่านน่ะ
เออ
นะ
ณน่าน
อืมต่อไปเราไปไหน
อันนี้เดิม
ไปพิษณุโลกพิษณุโลกภาษาเหนือพิษณุโลก
รอบ
พิษณุโลกนะ
อันนี้เดิมเป็นแม่น้ำน่านแต่
อืม
ใช่
ตอนนี้เขา
กลายเป็นบ่อน้ำไปแล้ว
เอ่อ
บึงกลายเป็นบึง
เป็น
มีเขาไอ้แม่น้ำอยู่นะลูก
แม่น้ำอยู่แต่น้ำ
กาแฟซองมีมี
อือหือ
เข้า
หาอะไรดื่มกันก่อน มื้อเช้านี้คือไข่กระทุ
เออพอมีน้ำเปล่ากับนมส้ม
มาแล้ วไข่กระทุ
แล้วก็ตัวตึกนี้สร้างเมื่อ สองสี่เก้าศูนย์ ซึ่งเป็นตึกที่เราทำแบบไว้
อืม
แล้วก็ใช้ปูนซีเมนต์หล่อเป็นแถบเป็นแผ่นเดียวกันเลยจะไม่ใช้ปูน
อืม อืม
เป็นฝากับของจีนแคะเพราะว่าอากงเป็นคนจีนแต่ว่ามาจากที่จีนตอนแรกกลิ่นมันแรงท่านก็เลยย้ายมาแล้วก็มาทำการก่อสร้างอะไรกับร่วมถนนกับพวกจีนด้วยกันอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีไปทำโรงบ่ม
อืม อืม
ที่เลยทางโรงเรียนสาไปหน่อยแล้วค่อยมาทำเป็นตึกตรงนี้ ใช่ค่ะและตัวตึกนี้ก็สร้างเมื่อประมาณพศสองห้าสี่เก้าศูนย์สองสี่เก้าศูนย์ ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าปี ก็เริ่มขายของ เก้าสอง
อืม
ประมาณของพวกนี้คือของทุกอย่างที่เคยขายที่ร้านหมดเลยนะคะเป็นของใหม่ที่เรา
อ๋อจ้ะ
เก็บไว้เพราะว่าปิดร้านไปเมื่อ สองห้าสี่แปด ก็เกือบยี่สิบปีละ
อืม
ใช่ค่ะ โดยคุณแรกคือคนนี้ไอ้ลูกที่เป็นอากุง
นี่บุรีอินทาราชนะ
แล้วก็รุ่นที่สองก็คืออ่าคุณลุงหาหล่อเป็นอ่าหล่อเขาชื่อหล่อแต่ว่าถ้าคนภาคเหนือบวชพระเขาจะเรียกหนาใช่ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะใช่ค่ะ
กำลังอยู่ใน
อื
เป็นญาติกันเลยเพราะว่าพอคุณอากุงเขาเขาเขา
ม
โอ้
ที่ออกบินมาก่อน
เที่ยวบิน
ส่วนนี้จะเป็นห้องครัว
อืม
เหมือน
สมัยก่อนเขาออกบินกันด้วยเหรอแม่
มินิมาร์ท
มีสิลูก
มีค่ะ
เหมือนมินิมาร์ทสมัยก่อน
ใช่ใช่
พักนอนที่นี่หนึ่งวันแพ็คของแล้วก็เดินทางกลับ
ฮะ อ่า
อ่าแล้วเมื่อก่อนตรงนี้ค่ะคุณลุงคุณป้าเคยบอกไว้ว่า
เท่เนาะ
คนจีนจะถือเคสจะเป็นเปิด โล่งหมดเลยหลังคาไม่มีนะคะ ตรงนี้จะไม่มีหลังคาก็เปิดโล่งไปเลย
อ๋อถือเคส
อืม
แล้วก็ปล่อยให้หยดน้ำลงไปตรงนี้ก็เป็นพื้นดิน แล้วก็มีท่อระบายน้ำลงไปไปค่ะ
อื
อ
ม
ก่อนหน้านี้ ส่วนตรงนี้ก็คือของที่เคยใช้ทั้งหมดเลยค่ะ
ืม
อืม
ของใช้ของก็จะวิ่งเอาสังกะสีไปปิด
ไปปิด
เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่มีหลังคาใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เออ
อะไรจะคงเดิมหมด
อืม
เมื่อก่อน
ก็
อะไรจะมีเตียงมี
ก็ต้องวิ่งปีนไปไปไปปิดนะครับถ้าเมื่อก่อน
พอฝนลงก็รีบไง
รีบเอาสังกะสีไปปิดใช่
อืม
มีเตียงนึงก็นอนเรียงกันนะคะ
ค่ะอันนี้ก็จะมีเตียงใช่เพราะไม่ให้คลอดไม่ให้เด็กไม่ให้เด็กหล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาแม่ลูกก็จะนอนรวมกันหมดเลย
ใช่สมัยก่อนพ่อแม่ลูก สมัยนี้กันไม่ได้แล้ว
แต่คนจีนเหมือนกันเลย
อ่า
จะลักษณะคล้ายๆกันเมื่อกี้เลย
มีซาลาเปา
ก็เป็นตัวหมวกตัวอะไร
วันนี้กางเกงยีนก็ขายนะคะแบบ
กางเกงยีนขายค่ะ
พาคนเก่าดูของเก่า
แล้วมันจะเป็น
เออรีโบราณ
รีกับหัว
อ่
อืม
R E L E E มันคล้ายของเรียนแบบ
า
ศูนย์
ของ
อ๋
ศูนย์เจ็ดด้วย
ฝรั่ง
อ
ขนาดเท่าไหร่เราก็ตัด
อืมแต่กระจกแต่กรอบรูป
ตัวนั้นจะตัดตรงโค้งได้
อย่างจริงเลย
อืม
อย่าง
ใช่ค่ะอันนี้ก็ลองไฟลองอะไร เมื่อก่อนตรงนี้ก็คือเราเก็บ
เก็บของ
ไปทำเป็นโรงบ่ม
อืม
เหล้ามีการ
อ๋อ
อ๋
จุดเตา
อ๋อ
อ
ก่อนหน้านั้นเก่าห้องนอนอะไรสำหรับให้คนมาพัก
อ๋อ
เขาแต่งสวยเนาะ
ก็ได้
โอ้สมัยก่อนเขาแบบ
เก็บ
สี่เหลี่ยมอย่างเดียวกว้าง
หมดเลยค่ะ
ทำเป็นโถงเลย
กว้างแล้วกว้าง
เน้นกว้างเน้นกว้าง
เนี่ยค่ะอย่างตัวตึกข้างนอก มันจะเป็นแผ่นเดียวกันหมดเลย
อืม
คลาสสิกมากอ่ะ
แล้วก็
อ่าระวังลูก
แล้วก็เสาจะมีการฝังท่อลงตามเสาไปหมดเลย
อ
เราจะเราเก็บราย
อืม
ืม
ละเอียดหมดเลย
อ๋อ
จะไม่มีเอาออกไป
ไปเล่นโน่นเล่นนี่
ใช้ตัวนี้ดึงขึ้นมาได้
ลอกเลยใช้ลอก
ใช้ชักลอกอ่ะ
ทำไมทุกวันนี้เขาน่าน่าจะทำนะ
อ่ะพ่อก็ถ่ายดิ ถ้าอยากถ่ายถ่ายถ่ายเลย
โอ้โหนะที่เขาบอกต้องขึ้นมาปิดตรงนี้นะครับผม
อ่ะได้มีมาเรื่อย
นึกได้
อืม เอียงมองเอียงมอง สั่งอะไรคะ
แบบนี้ก็เป็นเครื่องเนื้อทั้งหมูอ่ะ ลองเลย
มาแล้วน้ำเงี้ยว ไม่กินหรอกสั่งเองดีเว้ยหลอกหลอกหลอกครับเนี่ยอะไร
ค่ะก็ทานด้วยกัน
ขนมจีนน้ำยา
น้ำยา เราเป็นคนมีน้ำยา เราเป็นคนไม่ใช่คนไม่มีน้ำยา
อืมเป็นไงพ่อ
ไม่หนูวางเลย
รสแซ่บไหม
อร่อยพ่อบอกอร่อยเห็นไหม
เออ
ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยเออขนมจีนอร่อยนะลองชิมนะลองชิมของแม่
แม่ลองแกงไก่แล้วยัง
อืมเบื่อไม่อยากกิน
เฮ้ยมันไม่ใช่แกงไก่เหมือนในไม้นะ
อ่านะอ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ พระธาตุปูเจใช่หรือไม่ โอ้ คนเยอะมากนะครับผมเหมือนจะมีแค่เรา
โอ้ย
เป็นไงแม่เที่ยวหน้าหนาวอากาศเป็นไงบ้าง
โอ้ หนาวมากเหงื่อซิบเลย
อืมสวยอยู่นะ
ห้องน้ำข้างบนก็มี
ร้อนนะ อยู่ในโบสถ์ดีกว่าไป อ๋อพระองค์ขาวอยู่อีกที่หนึ่ง แต่สวยอยู่นะ ถึงละ แพะเมืองผี คุณมงกตทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าแพะเมืองผีนะครับ
ไปหาที่เช่าเองเลย
เฮ้ย Amazing อยู่เด้อ แพะเมืองผี สวยเด้อ แพะเมืองผี อยู่ดีๆก็มีแท่งปรากฏ สวยครับท่านผู้ชม โอ้ย มาพ่อเดี๋ยวถ่ายรูปให้ ร้อนเหลือเกิน นี่สวยนะครับแต่ร้อนมาก ร้อนเกิน พ่อเดินมาครับ ปานทำไรอ่ะปาน
ปานอยู่ก็น็อตเหรอ
ปานขึ้นรถปาน ชอบมีดอีกแล้วพามาแหล่งทำมีด ทำกันบกโคมคามโคมคามโบ๊ะบะโบ๊ะบะ อ่ะ
แล้วก็เข้าหรือว่า ฟัน
อือหือ
เนี่ย
อือหือ
ไอ้ฟันมัน
โอ้โหนี่หัวตัดกัน
แล้วไม่เป็นรูอ่ะ
เป็นรูแหนบครับ
อ๋อแหน
รูแหนบ
อืม ไม่ต้องดูคลิปเละดูของจริงเลยหล่อมีด โบ๊ะบะโบ๊ะบะ โบ๊ะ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  โบ๊ะโบ๊ะ โอ้
จริงใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ดาบเหล็กน้ำพีนะครับผม ใหญ่ที่สุดในโลกแต่เขาบอกไม่ให้จับเพราะมีอาถรรพ์อยู่ ใหญ่มาก
บริจาคค่าน้ำค่าไฟลูก
ใหญ่ใช่แม่ตัวเล็กเลย นี่ดาบสมัยโบราณเนอะใหญ่ใหญ่เหมือนกันมากเลยนะเนี่ยนิ้วมือผมนี่เนี่ย ใหญ่กว่ามืออีก อุ้ยยาว เด็กน้ำพีนะครับผม มาเป็นก้อนๆเลย ดาบน้ำพีต้องตีด้วยค้อน อยู่หน้าศาลากลางเลยครับผมจังหวัดอุตรดิตถ์ ไม่ใช่ ลายมือคนโบราณสวยมาก นะครับ อีกเล่มหนึ่ง สุดยอดไปเลย นู่นเนี่ย นายหรือเปล่า ว้าวศาลคู่บุญบารมีนะครับผมพระยาพิชัยดาบหักกับพระเจ้าตากสิน สุขสันต์วันพ่อนะครับแหมเป็นวันที่พ่อเลือกโต๊ะและพ่อเลี้ยงเป็นไงรู้สึกยังไง
ดีใจมากเลยค่ะ
สันต์วันพ่อไม่วันพ่อ ขอบคุณอาหารมื้อนี้นะครับที่พ่อ สั่งแล้วก็จ่ายให้
พ่อผมไม่ได้สั่งเลยเจ็ดอย่างแล้ว ดูตักเข้าปากให้แล้ว